อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พาการสมาทานในกรรมฐทานแล้วตอนนี้ไปโปรดตั้งใจจะดับคำแนะนำในการเจริญในกรรมฐทานเบื้องต้นและเบื้องปลายสหรับนักปฏิบัติใการมาทานเบื้องต้นขอพยายามกำหนดรู้ลมให้ใจก็ออก เวลาให้ใจเขา้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยูใใออใใยย่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่อันนี้เป็นการทรงสติสมัจจะะที่เราเรียกว่าอนาปานุสติกรรมฐานก็ถือว่าเป็นเพื่้นฐานใหญ่หลังจากนั้นที่จะภาวนา เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทราใจออกนกกอึกว่าโซถ้าจิตยังทรงอยู่เพียงนี้ก็ถือว่าจิตเป็นสมาธิเป็นมหาภุมศลใหญ่ถ้าพร้อมกันนั้นก่อนที่จะภาวนาหรือพิจา,า,ารณาใดๆแฝงแต่เวตาจิตไปในจักรวาลทั้นนทงหมดทำใจสบายคิดว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกรับใครเราจะเป็นมิตรีดีสำหรับคนและสัตว์ทั้งหมด คนใดที่บริการตนเป็นศัตรูกับเราเคยแคลแคลงเราด้วยบริก,การของบวงเราให้อาภัยต่อบุคคลนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่า,าการกระทำอย่างนั้นไม่ได้มีเจตนาร้ายเป็นสำคัญทำไปเพื่อความเข้าใจผิดเติมหน้ากิเลสเพื่อควบคุมใจจิตใจวันไหวไปตามาการกระแสของกิเลสเป็นเหตุให้เป็นทุกข์เราไม่ยอมรับ จิตเรานอนไปแห่ไปกำลังใจจะเบาอารมณ์จะเป็นกุศลหลังจากนาาั้นก็ตั้งใจไม่ถิงความดีก็องค์สมเด็จพระทศกุลพิจารณาสินปกคุมสินให้บริสุสสมมทธิ์จิตทรงอยู่ในสมาธิคือกำหนดรู้ลมให้ใจต่อใจออกร้อบคำภาวนาใม่เป็นอาการขมรรดาคำนับบัคมาปฏิบัติธรรมฐานเบื้องต้น ความจริงเบื้องต้นหรืบอบา้งปลายก็ต้องใช้เหมื่กันหมดนั้นระดับการขึ้นต้นก็ต้องใช้แบบนี้ไม่กันต่อที่นี้ไปก็จะแนะนําบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของอรูปปานญ <c oughs> ความจริงอรูปปาญกล่าวมาแล้วในตอนท้ยตอนก่อนจบแล้วเป็นการกล่าวโดยย่อพอเข้าใจเพราะว่าการปฏิบัตินี้เราไม่ต้องการคาอธิบายอะไรมาก เนื่องด้วยรูปฌานที่เราจะาพิจใช้เราก็ต้องได้ฌานสี่จะตสินยางใดอย่างึ่งมาก่อนแล้วก็พิจารณาอากานันจาย,ยตนะคือพิจารณาอากาศอากินจาวิญญาณนันจาย,ยตนะพิจารณาวิญญาณอากินจัญญายตน,นยะพิจารณาเห็นว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเลยไม่ว,าาวยายา่าสัญญาณาว่าสัญญายตนะทำให้ความรู้สึกคควางเฉย หมายความว่าทำเป็นคนมีสัญญาคือความจำทำให้คนไม่มีความจำถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นของเราเราไม่ต้องการมันหมดมันจะหนาวมันจะร้อนมันจะหิวมันจะกระหายอะไรก็ตามมีกินก็กินไม่มีกินก็แล้วไปมมนมีผ้าห่มนน้วรู้หนาแวแราก็ห่มเราไม่ไม,ไม่ไม่มีก็แล้วไปเป็นอันว่าไม่สนใจ,จกับคนหา้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านที่เจริญอรูปฌานเห็นว่าการห้าเป็นทุกข์เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ที่มีทุกข์อยู่อย่างนี้ก็เพราะอาศัยกันห้าเป็นสําคัญถ้าร่างกายไม่มีจะแล้วเราก็ไม่มีการรับสัมผัสใดๆความหิวก็ไม่มีความกระหายก็ไม่มีความร้อนก็ไม่มีความหนาวก็ไม่มีามาก,าการจกระทบกระแ่กอารมณ์ต่างๆใดๆมันก็ไม่มีทั้งหมด เป็นอันว่าตัดทุกเพราะไม่ต้องการรูปต่อไปฉะนั้นท่านที่เจริญอรูปฌานเวลาจะตายเข้าอรูปฌานจะไปเกิดเป็นอรูปผมไม่มีรูปมีสภาพกล้จริยนิพัน่์้าวเวาทั้งหมดคุณวัสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นอันว่าไม่ใช่นิพานนี่ทางแนะนำเขาองค์สมเด็จพระพิจิตรมานบรมศาสดาก็ทรงสอนต่อไป ความจริงตั้งแต่ฌานที่หนึ่งหรือว่าคณิกาสมาธิมาถึงรูปฌานนี่พรามเ็าปฏิบัติมาแล้วเป็นวิธีปฏิบัติของพรามแต่ว่าเป็นวิธีที่ใช้ได้อ,องค์สมเด็จเทยจอมไตรปรมาจตกรสรันดาจึงนํามาแนะนำบรรดาเราทัง้งหลายแต่ว่าพรามเข้าใจว่าจบกิดแค่รูปฌานอ,องค์สมเด็จพระิจิตมานที่เจรนานเริ่มหนากของปัญญา ว่ากิจแค่รูปฌานนี้ยังไม่ถึงความหมดทุกข์ยังไม่ใช่โมกตธรรมคือทําเป็นเครื่องพ้นจากความเกิดยังต้องเกิดอีกดัง <c oughs> นั้น,นสมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทรงแนะนําให้ปฏิบัติในวิปัสสนาญาณต่อไปนี่ทนที่ได้รูปฌานแล้วถ้าปฏิบัติในด้านวิปัสสนาญาณก็ไม่มีอะไรนำเพราะว่าไม่ต้องจับเรื่องต้น ตามที่ไนิกล่าวบอกว่าถ้าบุคคลใดได้รูปฌานและเจริญมิปสัสนาญาณทัาโบราณอาจารย์สมัยก่อนท่านบอกว่าเพียงแค่เทีเ่ยวมากแหลกก็สำเป็นพระหัตคนทั้งนี้ข้อไรก็เพราะว่าขอท่านทั้งหลายพิจารณาดูการที่เจริญนร,ญรูปฌานอากาสานัญจาย,ยตนะ ท่านพิจารณาเห็นว่าอากาศหาที่สุดไม่ได้จะภาวะเพรา,าร่างกายเหมือนกับอากาศเพราะอะไรต่อไปมันก็ไม่มีเหลือมันพังหมดแล้วไม่มีเหลือจิตถ้าไม่ยึดในร,ร่างกายตั้งแต่อากาศสารัญจายตนะเป็นต้นมาวิญญาณัญจายตนะฌานวิญญาณเรียกความรู้สึกของจิตคืออารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต ท่านหลายเหล่าลนี้ก็มาพิจารณาบกว่าสภา,าวะของจิตไี่หาสุดจไม่ได้มันจะหาจุดจบถึงความคิดไม่ได้เลยแา่าวันเกิดถึงวันตายมันก็ไม่มีจุดจบฉะนั้นอารมณ์ของจิตนี่ไม่น่าคบเราไม่ต้องการอารมณ์สัมผัสใดๆของจิตทั้งหมดจิตต้องการสีเขียวสีขาวสีแดงสีเหลืองความสดสวยความในสดส่ง ความฟองแ้ลในผิวพรรณจิตไปองการที่จิตต้องการในนี้เราไม่เอาอารมณ์ต่างๆที่จิตเข้ามาดึงเข้ามาเพื่อเป็นการสัมผัสมาต้นตัอารมณ์ของตนเองท่านวางทิ้งหมดเพราะมีความรู้สึกว่าจิตมีสภาพไม่ดีคำวิญญาณความรู้สึกหรือกระแสของจิตนี้ที่ไปคบในเขตต่างๆไม่ดีนันเป็นเหตุนํามาแส่ความทุกข์เป็นปัจจัยของความเกิด ท่านไม่คบการลมภายอนใดๆดทั้งหมดอันนี้เทียบได้กับสังขารโลปีาจาหญ่สำหรับอาการสารานญาตยตนะก็เทียบได้แก่ตัวอนาาัตตานีความจริงเป็นวิปสสนาญาณอย่างอ่อนแต่ความจริงก็เข้มข้นมาสิน,น้อยอันนี้มาจินจญญาญตนาฌานท่านพิจารณาว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแม้แต่ร่างกายนี้มันก็จะลายตัวไปหมด ยังม,มีจิตกำหนดว่าเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมดร่างกายก็ดีเราก็ไม่ต้องการอื่นต้องการมันอีกมันก็มีสภาพเป็นทุกข์มาสัมผัอาการต่างๆที่เปอ่านเป็นอาการของความทุกข์วัตถุต่างๆทั้งหมดเราไม่ต้องการเพราะมันมีสภาพสลายทั่วไปไม่ใช่เป็นที่จริงที่แท้ที่ท เม่อเรามาพิจารณาตัวนี้จะเห็นว่าเป็นตัวจุดของปัจนายานตัวหนึ่งแต่ท่านไม่ไม่ตัดให้ขาดเป็นนิปัสนายานตัวสำคัญมาข้อสุดท้ายในวสัญญาณาสัญญาญตนะตัวนี้เป็นสังขาวเปี้ยายาตแท้ไม่ความมัมมารมเฉยเป็นคนมีความจำทำเหมือนคนไม่มีความจำ ไอความจำนี่มันจำเพื่อร่างกายนี่มันเป็นเราเป็นขอกเรานี่ตัวเรานั้นพัวเรานั้นเมียเรานั้นพ่อเรานั้นลูกเรานี่ลูกเราที่นี่ลูกเราหลานเราเลน้เราเพื่อนเรา,เเราวัตถุโน่นเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันจำใครทตรียมชมชอบเขาท่นเสริมเราจำเราใครทาดาว่าไปที่ไม่ถูกใจเราจำนี่เป็นสภาพของอารมณ์ปกติ แต่ว่าท่านที่เจริญในวสัญญานาวสัญญาจะตนะท่านไม่จําไม่จําอะไรทั้งหมดจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีเป็นภรรยาทำความรู้สึกเฉยๆที่ว่าเฉยก็เพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นขันห้ามมันประกอบไปด้วยขันห้าแต่เพียงขันห้าของท่านเองท่านยังไม่ต้องการท่านจะต้องการขันห้าของใคร อารมณ์ของท่านเองท่านยังไม่ต้องการท่านจะต้องการอารมณ์ของใครเป็นอันว่าการเจริญอารูปฌชานมีสภาวะกายงพร,งระอรหันมากแต่าว่าอาุสัยใสยังไม่หมดคำว่าอนรมณ์ใสย,ยังไม่หมดก็หมายความว่ารูปฌชานก็ดีอรูปฌชานก็ดียังมีกิรรักในรูปฌชานและอรูปฌชาน เพราะว่าจ้าการเจริญรูปฌานต้องตั้งกสินขึ้นมาก่อนเมื่อตั้งกสินขึ้นมากสินเป็นรูปฌานแล้วเพื่อรูปฌานทิ้งไปอยากเป็นรูปมานให้จิตทรงอยู่ในฌานสี่เสมอไป่ไ้ป็นันว่าสังโยคเพื่อ้ายท่านยังตัดไม่ได้ไปยังติดอยู่ในรูประคาแลนะอารูประคาราในสหรับมานะท่านยังมีความพนองว่าเรา ดีกว่าคนอื่นคนอื่นนี่ยังมวัวเมาอยู่ในในขันห้าโมเมาอยู่ในทรัพย์สินเราไม่ต้องการอารมณ์อย่างนี้ยังมีอุทธ,ธจักรสำหรับอารมณ์ผู้สซานก็หมายความว่าจิตที่คิดว่าร่างกาย,ม,ยมันไม่ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์อารมณ์ทั้งยังนึกตัดอยู่ตลอดเวลายอยากจะไปพ้นอากายของขันห้านม่ได้สิ นี่แม่ก็แทก็รู้สึกว่าท่านดีมากเ็ยสำหรับอริชาในคมามความว่ายังไม่สามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตบะหารได้เป็นนั้นว่าท่านที่ทรงรูปสานีิที่เราเรียกกันว่าสมาปัตเตท่านก็ยังติดอยู่ในรูปราคะอารมราคะมานณอุจจาวิชา ยังเป็นสังโยคหรือตัวอ้งท้ายตอนปลายที่ยะเป็นอาราตตาผลสำหรับบรม์การมราคปฏิฆะนั้นท่านกดไว้ได้เลือหน้อยของชาตแต่ความจริงไม่ได้ตัดท่านกดแต่วัยร่วงความมรกคเลสทั้งหลายนี่ยังไม่สิน้นแต่ว่ากําลังขึ้นมากเหมืหอนกับคนกดคอเสือเอาไว้เป็นคนที่มีกําลังใหญ่สามารถจะกดคอเสือให้นอนนิ่งอยู่ได้โดยไม่ตลอยให้เสียลูกขึ้นมา แต่เดาว่าถ้าจังหวะใดกาลังอ,อ่อนเมือใดเส้ยก็ลุกขึ้นกัดเหมือนนั้นก็ได้กับสาภาพทีว่าทานไปเกิดเป็นในโลกกัมเมื่อหมดมนนบุญวัฒนธารมีิรตัวปาตายคันข้ามันก็กลับมาเกิดใหม่นี่ยังไม่เป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานรค่ว่าถึงพระโสดาบันก็ยังไม่ได้ก็ย,ยังไม่มีอะไรตัด จันนันโองสมเด็จตุสุสวัสติโสภาเจเนสุงแนะนำว่าการทำจิตเข้าถึงรูปปชานแล้วแต่ตอนนี้ก็จะขออธิบายโวมเสลยเพว่าเรามีสมาธิเล็กน้อยก็ดีขณิกาสมาธิก็ดีอุปจาระสมาธิก็ดีปฐมฌระชานชาติหนึ่งก็ดีชาติสองที่สามอีกสี่เป็นรูปฌชานก็ดี หรือว่ามีอารมณ์ประชันก็ดีเวลาที่จะพิจารณากันข่าในด้านนี้พิจารายากให้ทําจิตทรงสมาธิให้ทรงตัวมีรมสงัดจากนิวรนาเปรกันทําใจให้เป็นสุขเมื่อจิตเป็นสุขเป็นอุเบกขามายึดหน้ามายึดหลังไม่คิดถึงข้างหน้าไม่คิดถึงข้างหลังไม่คิดถึงัวาถึงมีถึงพีถึงนอถึงรับเสียนต่างๆ มีอารมณ์ทรงตัวดีแล้วก็อถอยหลังมาพิจรารณาขันหา้าปัญญามันก็จะเกิดเมื่อจิตมีอารมณ์ฟุ้งซ่านแล้วก็กลับเข้ามาจาามับลมหายใจเราออกคำภาวนาใหมา่ให้จิตเป็นทรงตัวสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้กับการเจริญวิปสัสสนาญาณถ้ามีความฉลาดอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเราก็เป็นพระอริยเจา้า ท่านเราจเจอในรูปปรูปฌานก็ต้องตัดตั้งแต่วรนโซดาบันเกิสกาดิลิวิจิกิชาทิๆๆๆาทรประตะบรามัดรูระกามราคาบริัาไปเลยสำหรับท่ทานได้รูปฌานก็ใช้วิปัญญาเพื่จินาคือทำจิตให้เข้าถึงรูปฌานเต็มระดับตอนนี้เราก็ทราบแล้วว่าจิตเป็นสังขารุเบทาญาณ ก็ามารวบรวมกําลังใจใหม่ว่ารูปประชานก็ดีอรูปประชานก็ดีสาหรับรูปประชานคือกสินอารูปประชานคือรมทั้งสี่ตาี่กล่าวมายังไม่เป็นปัจจัยแห่งการคนุกแต่ว่าเราจะยึดรูปประชานและรูปประชานนี่เป็นกําลังห้มหั่นกิเลสต่อไปต่อจากนั้นไปก็มาพิจารณาว่าเ,เราไม่น่าจะทีตัวทีตนคนทั้งหมดเกิดปแล้วตายเหมือนกัน จจดีใจชั่วก็มีสภาวะตายเหมือนกันหมดไม่มีอะไรจะดีจะือโลกนี้เป็นปัจจัยของความสุกขหาที่สุดไม่ได้ถ้าเราจะลหลงไหลไปฝันอยูกเพรูปรปชายและรูปไปชายเราก็ไม่พ้นทุกข์ดินแดนที่เต็มไปได้วยความสุขได้ก็คือวริพัย โดยใชอารมณ์ง um pues mm ่ายๆคำว่าตัดอารมณ์ตันหาที่เราต้องการคือกายเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีกายเกิดเป็นวทวดาก็ดีกายเกิดเป็นลมก็ดีไม่มีสำหรับเพราะดินแดนนั้นสามดินแดนนี้เป็นดินแดนที่ยังไม่ค้นความทุกข์ความจริงที่ท่านหลาหลเจริญอรูปฌานนั้นต้องท่านต้องการอรูปตฐมเม่อารมณ์อยู่แค่นั้นแต่เราก็เห็นว่าอรูปปฐมนี้เป็นของไม่ดี จะมีความทุกข์ไม่รับการสัมผัสในขณะที่บุญยังทรงอยู่ตระนั้นต่อไปก็ยังไม่ต่อไปก็ต้องกลับมาสำรวจความทุกข์ต่อไปอีกแล้วก็ยังนับกลับนับกันไม่พวนว่ามันจะปนทุกข์เมื่อไรฉังนั้นจึงมาพิจารณาว่าธรรมะใดทีด่องค์สมเด็จพระจอมตอไตรยทรงตัสให้เราละนั่นก็คือสกายที่ผิีพิจรารณาแต่ภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราวิจิกิจฉากรรมต่างๆองสมเด็จปะสมาสัมพุทธเจ้ามีประโยชน์สีรพตบรามัดการละเมิดสินย่อมเป็นโทษเราจะทรงสินให้บริสุทธิ์การมราคะเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ไม่มีสุข ถ้ามีกามมีผัวมีเมียมีลูกมีหลานก็สนสารเต็มเรื่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้มีแต่ความมุน่นหมายการโกรธการพยยบายคิดปร,ระหัตประหารกันส่งกันละกันนั้นเป็นปัจจัยของความลร้อนหาความสุขไม่ได้เราไม่ต้องการอารมณ์นี้ทั้งหมดอารมณ์ที่ติดอยู่ในรูปประชายก็ดีในรูปประชายก็ดีสองสามประการนี้เราหวาังไว้เป็นกําไรเพื่อกำลังเพื่อทำลายกิเลสเท่าทนั้น สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือผลิพันธ์ท้าอารมณ์ใจตัดชั้นทะความพอใจในโลกมนุษย์เทวโลกประมโลกเสียหมดทำความพอตัดการความความรู้สึกความในโลกมนุษย์เทวโลกประมโลกสวยสดงดงามให้หมดกำหนดจิตอย่างเดียวว่าเราไม่ต้องการอะไรทั้งหมดนอกจากคนิพันธ์ ขึ้นชอวะแดนเราสามราการไม่มีสำหรับเราต้องทรงอารมณ์ตั้งไว้โดยเฉพาะเกี่ยวกับนิพพานเวลานี้จิตเราเข้าถึงโลประชานอารมณ์มันแจ่มใสมากปัญญาดีปัญญาประเสริฐมีความกล้ามีความแจ่มใสที่จะด,ดานพบนพนไปถ้าจิตมันส่าก็ถอยหลังกลับเข้าหาโลประชานใหม่ทรงจิตสบายก็พจารนาตั้งใจตัดอารมณ์ทั้งหมด ในทังโยอยกทั้งจิตเรือการที่สิ้ไปการที่ารณาอย่างนี้องต้องเด็ดไปจอมไตรบรุมศาสตร์ตันดาสมมาสมุทตะเจ้ากล่าวว่าใช้เวลาไม่มากนะเอาาก็นจริงๆริงังจังสองสามชั่วโม,มงก็เป็นพระหรันแต่ว่าถ้าเป็นพระอรหันก็ดีแต่ว่าจิตยังไม่เข้าถึงอรหันตั้งแต่พระอนาคามีขิ้นไป ท่านไี่ทรงรูปฌานและใช้รูปฌานเป็นมาตรฐานเป็นบาดในการเจริญวิปัสสนาญาณเพราะถึงอนาคามีปฏิสัมวิทายานก็ปรากฏเป็นอนุครุมกำลังทั้งหมดือวิชาสามก็ดีปัญญาหกก็ดีย่อมปรากฏกับท่านผู้ทรงปฏิสัมวิทายานทั้งๆที่ไม่ได้ปฏิบัติมาในเบื้องต้นนอกจากนั้นยังมีคุณธรรมอีเศษือี่ยวกับสมากำหนด ขยายธรรมะที่ยอ่อให้ให้กว้างฟางออกไปได้ธรรมะใดๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงอธิบายไว้มากก็สามารถจะพูดให้ย่อลงไม่ได้และสามารถจะรู้ภาษาของสัตว์ต่างๆมีอารมณ์ผ่องใสมีความไวในการเจริญในในที่ติยุปยานขึ้นคีดว่าบุคคลใดทรงปริสัมมิทายานบุคคลนั้นเป็นผู้แตกฉันในพระไตรปิฎกโดยโดยไม่ต้องเรียน อาราบันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี่แนะนํากันตามสมควรในพื้นฐานข้อรูปฌา,า,า,านและปฏิสัมพิทธาญานเอาแต่เพียงเลยย่อพอได้ความผุดมากจําไม่ได้ต่อที่นี้ไปขอท่านหลายตั้งกายให้ตรงดำรอง,รง,รง,รงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวน,นานและพิจารณาตามอัจิยาใจยิ่งกว่าจะได้ยินญาณบอกหมดเวลา